สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รายนางสาว BANTARAWAN CHAMNIYAN ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาว BANTARAWAN CHAMNIYAN เกิดวันที่ 27 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2537 อายุ 29 ปี ภูมิลำเนา บ้านศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ การศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขามแก่นนคร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ตำบลสีชมพูได้มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วน มีข้อมูลลักษณะพื้นที่ ที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์ เว็บไซต์ สกร.ตำบลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล สกร.ตำบลสีชมพูมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ข้อมูลบริบทพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผน โดยสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สู่การปฏิบัติและดำเนินงานตามที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ตำบลสีชมพูมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 56 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา 4 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 34 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 18 คน โดยครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการจัดการเรียนรู้ที่รับผิดชอบตามรายวิชา มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน นักศึกษาร้อยละ 90 มีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นักศึกษาร้อยละ 80 มีการใฝ่รู้ เรียนรู้ อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ตำบลสีชมพูมีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและลงทะเบียน 4 ภาคเรียนร้อยละ 45.45% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกร.ตำบลสีชมพูมีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปี 2566 และมีร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคร้อยละ 71.43% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 6.95% ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกร.ตำบลสีชมพูมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น จำนวน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำขันตักบาตรจากเส้นหวาย ค่าเป้าหมายตามแผน 11 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน หลักสูตรการทำมาลัยกรด้วยผ้าขาวม้า ค่าเป้าหมายตามแผน 8 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน หลักสูตรการถนอมอาหารและแปรรูปอาหาร ค่าเป้าหมายตามแผน 8 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย สกร.ตำบลสีชมพูได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยมีผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต่ออาชีพเดิม ค่าเป้าหมายตามแผน 27 คน ผลการดำเนินงาน 27 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้มีการจัดทำหลักสูตร และมีผู้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ค่าเป้าหมายตามแผน 1 แห่ง ผลการดำเนินงาน 1 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกร.ตำบลสีชมพูมีจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล ค่าเป้าหมายตามแผน 10 คน ผลการดำเนินงาน 20 คน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 231 คน ผลการดำเนินงาน 230 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมอ่านวันละนิดจิตแจ่มใส กิจกรรมการอ่านออนไลน์ อ่านแอปพลิเคชันไฮเบอรี่ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย สกร.ตำบลสีชมพูได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน อาทิทำบุญลงทาน เป็นต้น มีการเข้าร่วมประชุมกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษและภาษากลุ่มต่างประเทศ กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย การส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ กิจกรรมอาสาสมัคร กศน. ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่อง การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักศึกษาสกร.อำเภอโซ่พิสัย ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ผลสำเร็จของการปฏิบัติงาน ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ทักษะการคิด และสร้างผลงานโดยใช้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเป็นฐานข้อมูล ร่วมกันสำรวจ สังเกต วางแผนในการทำโครงงาน พัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Upcycle สามเกลอคืนชีวิต และได้เข้าร่วมแข่งขันในระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนครพนม ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานขั้นพื้นฐาน เจ้าหน้าที่ดูแลการสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam รับผิดชอบงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับผิดชอบโครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ ครูผู้ดูแลและรับผิดชอบการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์
และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ